สวัสดีจ้ายายตาพัทยาจ้า <laughs> มื้อนี้พามากินข้าวอีกแล้วจ้ายายตาพามากินข้าวอีกแล้วจ้า มื้อนี้กินหยังฮู้บ่ทอดไก่กับนั่นกึ๋นไก่ค่ะทอดไก่กึ๋นไก่ อืมกึ๋นไก่ อยากกินข้างในกินแตะกึ๋นก่อนยายตามักกึ๋นไก่กับทอดน่องน่องค่ะ เขือเทศ กับกับแกมแล้วก็แก้วปลาแดกค่ะแก้วพริกดิบปลาแดกเผ็ดอยู่ในสวนนี่แหละ แล้วก็พักมาจากบ้านค่ะบ้านหลานบ้านหลานเคยรีดมาให้กับพี่สาว ผักกาดหินแล้วก็ผักกัน เส้นเอ่ออย่างตัวค่ะ <coughs> เซลเลอรี่นะคะแต่หยอดหยอดมัน แล้วก็ นี่ นางเอกของเรื่องคือผักขี้เหล็กจากสวนค่ะผักขี้เหล็กแกงผักขี้เหล็กค่ะ ผักขี้เหล็ก ย้ายมาแกงที่บ่ใส่หนังใส่หยังนะคะจะกินธรรมชาติของเฮาเลย เอาหมกใส่แกงหม้อ เก็บเก็บมื้อเช้านี่ค่ะเก็บแล้วก็ ไม่แกงเลย บ่ใส่หนังใส่หยังค่ะกินแต่ผักขี้เหล็กล้วนๆ ใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอมใส่ ชะอมนี่แหละค่ะยานางข้นๆเก็บอยู่สวนนี่แหละค่ะเนี่ย เก็บแล้วก็มาต้มแกงเลย มันฮ้อนอยู่ห้องก็แล้วเพิ่นค่ะ แซ่บใส่ปลาแดกโนง <laughs> อื้อ กินคักๆว่าได้กินโดน ก่อนข้าวเหนียวสารคามจ้า เอาใส่กระติกไว้มันจังฮ้อนโดนค่ะ เอ้ยลาดไปทั่ว มาค่ะมาเด้อกินแกงผักขี้เหล็กนำกัน เจียวเจียวกับพริกดิบ อืม อยากกินหิวข้าว โอ้ยฮ้อนเด้ แกงแบบอีพ่ออีแม่แกงให้กินแต่โดนๆสมัยเก่าไหมคะ อืม บ่ใส่หนังใส่หยัง หนังหัวหนังควายบ่มักมันกินยากมันหก มันมันสิอิ่มเร็ว กินแต่ผักขี้เหล็กล้วนๆเลยกินผักขี้เหล็กอีหลี อืมอืม แจ่วปลาแดก อืม อืม มีแห้งท้อง อืม อืม เฮียนคักจ้ะ อืม อืม แซ่บ อืม แห้งท้อง อืม อืม ตอนปลาแดก ว้าเผ็ด เผ็ดตำแจ่ว อืมเอาปลาแดกไป ตอนปลาแดก <laughs> เฮ้ย เครือพวงบักแข้งค่ะ เขากำนี้หน่อยผักกำนี้ไง สะอ้อนผัก ค่ะวัวรัวอยู่อ่อนอ่อน ท่านไผมักกินแผงแกงผักขี้เหล็กจ้ะ ตัดเทื่อหนึ่งจัก สามอาทิตย์พุ่นละยังสิปงได้กินอีก สามอาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งจ้ะ ยายก็สิตัดมากิน มาแกงเป็นระยะระยะ อืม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 ต้มจับ กินหลาย ต้นสองต้นกับพ่อแจงมันยอดมันหลาย อืม แซ่บอ่ะ อุ้ยอิ่มแล้วจ้ะอิ่มแล้ว ยายเห็ดเพื่อยำมือแรงน้ำกินยำมือแรงน้ำ เฮ้ยเผ็ด จ้าเผ็ดเผ็ดร้อนๆนี่ก็ตามด้วยน้ำดื่มแมมมอสจ้าน้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยจ้า อิ่มแล้วจ้าอิ่มแล้ว ไปดูน้ำ จ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะจุ๊บบ๊ายบายสวัสดีค่ะบาย